ดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่เจนมาหอบฟางใส่ต้นม่อนค่ะเพื่อนๆฟางอันนี้ที่เอาขึ้นมาจากหน้าตามันขึ้นมาให้ นะเพื่อนๆหอบไว้ใส่หนาๆไว้เพื่อนๆเพิ่นจะหญ้าจะบ่ได้เกิด เพราะว่าฟางนี่เพิ่นจะเป็นปุ๋ยธรรมชาติค่ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยธรรมชาติใส่แล้วเยอะ ใส่หลายๆเพิ่นก็จะบ่มีหญ้าเพื่อนๆแม่เจนก็ ตามันขึ้นมาไว้ให้แม่เจนก็ เอามาใส่ใส่ไว้แล้วก็เพิ่นเป็นปุ๋ยปุ๋ยธรรมชาติเพิ่นก็จะย่อยสลายเองค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติถ้าแม่นแม่เจนก็เคยใส่ต้นกล้วยอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใส่ต้นม่อนไว้ผมว่าต้นม่อนมาให้ม่อนให้ต้นไม้เพิ่นได้กินนะคะเพื่อนๆต้นอันนี้ต้นม่อนเพิ่นก็จะงามเนาะ ค่ะ แม่เจนก็ เอามาใส่ไว้เพิ่นหนาๆ ใส่จังซี่แล้วบัดนี้ <coughs> ใบม่อนเพิ่นก็จะหนาเพื่อนๆเห็นบ่ใบม่อนนี่ใบม่อนใบม่อน เพิ่นจะหนา ค่ะเพิ่นก็จะกินบ่เบิดง่ายโตโตไหมเนาะเพิ่นจะกินบ่เบิดง่ายช่วงนี้อัน เพื่อนบ้านเพิ่นมา อันนี้เอาน้ำแม่เจนเนาะค่ะเนาะหรือว่ามามาเก็บใบม่อนเพิ่นจะเก็บ จังซี่ล่ะเพื่อนๆก็สิได้เด้ <laughs> ใบใหญ่ๆจังซี่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ค่ะเก็บไปให้หมดโตม่อนค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ๆจังซี่เพิ่นก็จะได้กินหลายตัวเนาะค่ะเพื่อนๆเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงม่อนไว้ง่ายซะเนาะบ้านเฮาเลี้ยงม่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะแม่เจนก็เลยมาฟางกบไว้ให้เพิ่นหญ้าบ่ขึ้นค่ะเพื่อนๆให้หญ้าบ่ขึ้นหลายก็จะมีส่วนน้อยเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติแบบ บ่ต้องบ่ต้องไป อีหยังมากมายบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่นนะเพื่อนๆคือเป็นปุ๋ยธรรมชาติเพิ่นจะย่อยสลายเองเนาะย่อยสลายเองนี่แหละใบหม่อนใบหนาใบหนาใบงามใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ตัวมอนเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็จะได้กินนานกินบ่เบิดง่ายวันเถาะเพราะเป็นเพิ่นใบเพิ่นงามเนาะใบหม่อนแม่เจนก็เคยเลี้ยงอยู่แต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้แม่เจนบ่ค่อยบ่ได้เลี้ยงแล้วเพื่อนๆอ่าปลูกไว้ให้เพื่อนบ้านเพิ่นมา มามาอันนี้เก็บเอาค่ะเพื่อนๆแม่เจนจะให้ส้มไปอีกแบบแบบนึงบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเห็นบ่เพื่อนๆใบหม่อนอยู่นี่ค่ะกะหนาทั้งงามค่ะเพื่อนๆตาเพิ่นก็โหดน้ำน้ำนำเนาะก็เอาเอาฟางนี่ใส่เห็นบ่ฟางที่ใส่ให้เพิ่นได้หนาๆไว้เพื่อนๆหนาๆหนาไว้สิเห็นบ่ก็ต้นม่อนเพิ่นก็จะได้เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมชาติได้เพื่อนๆอ่าใบอัน อันนี้ต้นข้าวหรือว่าฟางเฮานี่ล่ะจะได้เป็นปุ๋ยธรรมชาติใส่ต้นหยังก็สร้างเพื่อนๆให้ได้มีไว้หนาๆไว้ใส่ไว้หนาๆต้นอันนี้ฟาง ใส่ต้นไม้เนาะค่ะเนาะก็จะบ่มีอันนี้ หญ้าปานใดเนาะเพื่อนๆแล้วเพิ่นก็จะย่อยสลายเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละจ้ะเนาะชีวิตแม่เจนก็ได้งานนำอยู่เนาะจ้ะเนาะก็ได้งานส่งอ่าเจ้านายอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> มาก็ได้งานส่งเจ้านายเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะแม่เจนก็ใส่ต้นกล้วย อันนี้บกต้นกล้วยล่ะค่ะเพื่อนๆส่วนมากก็ฟางอาจจะ อันบ่ค่อยเยอะปานใดเนาะก็จะใส่มื้อใดว่างๆก็จะมาใส่ใส่อันนี้หรือว่าปกกบไว้นะเพื่อนๆกบไว้เพิ่นได้ได้หนาๆไว้เนาะค่ะเนาะค่ะก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะค่ะเอาแค่นี้เนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อหลังก็แม่เจนจะได้แม่อ่าให้ชมใหม่หรือว่าไม่เหตุการณ์ส่งเพิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แม่เจนนะจ้ะเด้อถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ